สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Tipkesorn ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปความรักนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ใน 30 วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ราศีสิงห์ดูได้ทั้งลัคนานะคะ ราศีแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทย ขอให้คุณได้รู้ว่าคุณเป็นชาวราศีสิงห์คุณก็ดูได้ เพราะว่านี่คือคลิปพลังงานแบบรวมๆค่ะ จากไพ่ที่เราได้เปิดขึ้นมานะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์เป็นอย่างมากเลย โดยเฉพาะในเรื่องของคนโสด ภายใน 30 วันนี้ถ้าคุณโสดมานานนะคะ คุณจะได้พบเจอกับเนื้อคู่ ช่วงนี้ใครฝันเห็นงูบ้างไหมคะ งูตัวใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะได้พบเจอเนื้อคู่ แล้วเป็นคู่แท้ด้วยนะ ไพ่ขึ้นมาเนี่ยทั้ง The Lover และ2ถ้วยนะคะ ใครบางคนกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ King of Swords อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมก็ได้ เข้ามาแบบที่คุณเนี่ยไม่คาดคิดนะ เป็นโสดอยู่ดีๆ ก็มีคนเข้ามากระชากคุณนะคะ ออกไปจากความโสด และคนนี้นะคะมีความมุ่งมั่น มีความจริงจังมากๆ รักคุณ เขาเรียกว่ารักแล้วก็จริงจังกับคุณจริงๆค่ะ สามารถที่จะคบหากันนะคะ จนถึง3ถ้วย การแต่งงาน การมั่นหมาย นี่คือใน 30 วันนี้คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นคู่แท้จริงๆเลยนะ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะคะ เริ่มต้นชีวิต เริ่มต้นความรัก เริ่มต้น สิ่งใหม่ๆ ในเรื่องของความรักนะคะ ไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นโสดมานานแล้วก็แล้วแต่ แต่ต้องบอกเลยนะว่าคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน คนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวราศีธนู หรือเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรด้วยก็ได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ <laughs> ลองไปนึกดูนะว่าก่อนหน้านี้คุณได้ฝันนะคะ เห็นงูรัดคุณหรือเปล่า ถ้าคุณฝันเนี่ย พลังงานของไพ่เนี่ยบอกอย่างชัดเจนเลยว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ และเป็นคู่แท้นะคะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อันนี้ต้องย้ำนะ เพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นกับคนโสดที่จริงๆแล้วคุณอาจจะโสดมานานหลั่นล้า อยู่แบบโสดๆมานานแสนนานแล้วก็ได้ และสำหรับใครที่กำลังคบหาแล้วก็ดูใจกันมานานแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าใน 30 วันนี้นะคะ อาจจะได้รับข่าวดีการขอแต่งงานการมั่นหมายแบบเซอร์ไพรส์นะ สำหรับไพ่ใบนี้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เลยนะ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงสถานะของคุณเนี่ย ขึ้นไปอีกระดับขั้นหนึ่ง การแต่งงานเกิดขึ้น การใช้ชีวิตคู่เกิดขึ้น 3 ถ้วย ได้เฉลิมฉลองอย่างแน่นอน ถือว่าเป็น energy ของความรักเนี่ยที่ดีมากๆ สำหรับในทุกๆสถานะเลยก็แล้วกันค่ะ คุณจะได้แบบ อะไรบางอย่างที่เซอร์ไพรส์ในชีวิตของคุณในเรื่องของความรัก การแต่งงาน การมั่นหมาย การได้เจอเนื้อคู่ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเพราะ energy นี้นะ ต้องบอกเลยว่าเป็น energy ที่โชคดีที่สุดสำหรับคนโสดและคนที่กำลัง เขาเรียกว่าดูใจกันอยู่ สถานะก็จะชัดเจนขึ้น โอเค อันนี้แบบเป็นอะไรที่ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ อะไรที่แบบว่า การคบหากันมานานคุณรู้สึกว่าคุณได้ลงทุนคุณได้รู้สึกเหมือนกับว่าเอาอกเอาใจกันมาดูใจกันมานานเนี่ยถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับข่าวดีแบบเซอร์ไพรส์ทีนี้ ก็ไม่มีอะไรนะคะอันนี้ไพ่ออกมาแบบชัดเจนมากที่สุดเลยขอไปดู energy ของคนที่ มีครอบครัวแล้วนะคะมี commitment แล้วราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้เสน่ห์แรงนะไพ่ความรักแบบออกมาแบบโอ้โหเป็น แล้วเนี่ยเป็นไพ่ strength นะคะเป็นไพ่ประจำตัวของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ด้วย ใครฝันดีใครฝันเห็นงูตอนนี้ได้เจอเนื้อคู่แน่ได้แต่งงานแน่นอนนะคะ สามไม้เท้านะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วโอ้มี Tower Energy เหมือนกันเลยอ่ะมีเซอร์ไพรส์แน่ๆเลยค่ะ Seven of Cups ต้องมีเซอร์ไพรส์จากคนรักแน่เลย Knight of Pentacles แล้วก็ King of Wands จริงๆคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย Energy ก็ขึ้นมาสวยนะคะ ใครที่ มีคนรักอยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลอาจจะมี commitment แล้วหรือว่า แยกเขาเรียกว่ามีการเดินทางไปทำงานไกลๆเนี่ยบอกเลยนะว่าการรอคอยของคุณเนี่ยคนรักของคุณนะคะจะมีการเดินทางกลับหรือว่าจะได้พบได้เจอกันอาจจะมีของขวัญของฝากอะไรมากมายมาแบบเซอร์ไพรส์มาแบบเซอร์ไพรส์คุณเลย King of Wands หมายความว่าคู่ของคุณนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็อาจจะมีการกลับมาก่อนกำหนด มาเซอร์ไพรส์คุณคุณอาจจะรอคอยคนรักของคุณอยู่ด้วยความเขาเรียกว่าใจจดใจจ่อเพราะฉะนั้นขอสรุปภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์อย่างนี้นะคะว่าใน30วันนี้เป็นช่วงที่ความรักของคุณจะแสนหวานแล้วก็โรแมนติกคุณจะสดชื่นคุณจะชื่นมื่นกับความรัก ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะสำหรับ <laughs> คลิปนี้คือเพราะว่าไพ่ขึ้นมาสวยงามมากอย่างที่เราได้พูดไปแล้วข้างต้นนะคะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับฟังถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องทิพย์เกสรด้วยนะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ